ความหมายของสวนนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ที่เราเห็นก็คือทั้งหมดทั้งมวล
อาจจะอาจจะอาจจะแบบว่ามีการดีไซน์ตาม ตามประวัติ
อือฮึ
พุทธประวัติที่มาของการที่จะก่อนที่จะ
ใช่ใช่ใช่
ปรินิพพานเออตรัสรู้นะครับ
คือพูดง่ายๆมันเป็นเหตุ
ขั้นตอน
ขั้นตอนหนึ่งใน
อ่าขั้นตอน
ช่วงตอนที่ท่านอยู่
ขั้นตอนที่นำ
อยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นี้
อ่าเพื่อนำไปสู่การตรัสรู้
เนี่ยเพราะส่วนนี้จะเป็นเรื่องเล่าระหว่างช่วงนั้น
โอ
เข้าใจนะฮะ
เคต้นศรีมหาโพธิ์ นี่คือต้นศรีมหาโพธิ์ในวัดเบญ
จะมะ
บพิตรครับ
โอเคครับ
แต่ที่ผมชอบคือ คุณตัดเลยครับ
หยุดกำหนัด
โอ้ยคุณนี่
คือผมไม่ต้องฝึก ผมไม่ต้องฝึก
คุณนี่สุดยอด คุณคุณทำได้ไงครับ
ไม่ตาม
ไม่ นี่คือผมถามว่าผมถามว่าคุณทำได้ไงแต่คุณไม่ต้องสอนผม เพราะผมเพราะผม
ถึงเวลา
มันจะมาเองอะ โอ้โห
คุณก็จะเอ้า
คน
นี่กูไปขั้นตอนห้าตั้งแต่เมื่อไหร่
คนคนหัวลุกเลยครับ
ไอ้ยกูขั้นตอนห้าแล้วเหรอ หนึ่งสองสามไปไหน อะไรอย่างเงี้ย